สวัสดีค่ะเต็มค่ะ
ครับต่อครับ
วันนี้นะคะเราอยู่ในรายการสองต่อชวน
สองต่อชวนกินนะครับก็ด้วยเนื่องจากว่าช่วงนี้เนาะเป็นช่วงโควิด่ที่กำลังจะกลับมาระบาดระลอกให่ม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช ใช อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องอ่าทุกคนต้องดูแลตัวเองแล้วก็เอ่อหยุดเชื้อเพื่อชาตินั่นเอง่บางคนอาจจะอยู่ในอ่า
ใช่ ใช ก็ work from home กัน
work from home หรือว่าเว้นระยะห่างจากแบบเพื่อนฝูงบ้างแล้วก็ใช้เว่ลาในการที่แบบเราอยู่บ้านเนี่ยทำเมนูขึ้นมา
อ่า ใช ใช่ คนอาจจะเครียดจากการติดตามข่าวสารต่างๆเนาะเราก็เลยมาแก้เครียดด้วยการ
ใช่ ใช่
กินนั่นเองนะครับซึ่งเมนูในวันนี้คือเป็นเมนู
กินนั่นเองนะคะ ไก่ทอดสไตล์เกาหลีค่ะ
ไก่ทอดสไตล์เกาหลีนั่นเองนะครับวันนี้จะ go inter นิดนึงหลังจากที่เราไม่ได้เที่ยวมานาน
ใช่ ใช่เราเก็บกดนั่นเองค่ะแล้วอีกอย่างคือว่างปุ๊บเราก็ดูซีรีส์เกาหลีนะ
เก็บกด ใช่ ใช่แล้วก็เลยมีความอินเข้าไปถึงตอน่นี้คือกระแสเลือดแล้วตอนนี้เข้าไปถึงตอนนั้นแล้วอ่ะโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามา
ใช <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยละกันนะคะ
ใช่ครับมาดูกันเลยว่าวัตถุดิบเรามีอะไรกันบ้าง อ่ะนะครับหลังจากที่เราดูวัตถุดิบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเริ่มจากชิ้นไก่กันก่อนวันนี้เราใช้ไก่แบบไหนครับพี่เต็ม
ถ้าเราจะใช้ไก่สองแบบก็คือจะเป็นไก่น่องเล็กนะคะกับ อืม
น่องเล็กหรืออะไรครับ
น่องเล็กก็คือปีกบนนั่นเองนะคะแล้วก็มีจะเป็น ปีกกลาง
ใช่หลายๆคนก็อาจจะเข้าใจผิดก็คิดว่านี่คือน่องแต่ความจริงก็คือเป็นช่วงปีกเนาะปีกบน
ใช่ อ่ะ ไปเดี๋ยวต่อไปเราจะทำเป็นทำตัวแป้งสำหรับ
อ่ะ ใช่เดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งสำหรับชุบไก่ทอดกันก่อนเนาะ แป้งที่เราใช้นะครับแป้งที่เราใช้ในวันนี้ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับจะเป็นแป้งอเนกประสงค์หรือแป้งอะไรคะ
ว้าว
อ่าถูกต้องนะครับแป้งอเนกประสงค์คือแป้งตาว่าวอ่ะก็ก็คือจะมีแป้งตาว่าวเนาะแล้วก็จะมีแป้งข้าวโพดทั้งสองตัวก็จะเอามา
เอาใหม่เลย
mix กันผสมกันถามว่าทำไมต้องใช้แป้งทั้งสองตัวเพราะว่ามันจะได้ช่วยเรื่องความกรอบเนาะเพราะว่าถ้าเป็น
อืมเหมือนแป้งก็คือมีคุณสมบัติต่างกัน
ใช่ ก็คือเราจะใช้คุณสมบัติของแป้งทั้งสองตัวเนี่ยเอามาช่วยกันให้มันสามารถ ได้ประสิทธิภาพได้ได้เขาเรียกว่ารสชาติ texture ในการทานที่ดีขึ้น
ก็คืออาจจะมีตัวที่ให้ความกรอบกับว่าชุ่มฉ่ำอย่างนี้
ใช่ ถูกต้องอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกก็คือเราจะใช้แป้งว่าวหรือว่าแป้งอเนกประสงค์นั่นเองนะครับใส่ลงไปเลย ตามด้วยนะครับแป้งข้าวโพดนะครับอุ๊ปส์ อุ๊ปส์ อุ๊ปซี่ แล้วเราก็จะใส่ เกลือนะครับลงไปนิดนึงเขาบอกว่ายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์มากประสบการณ์
เพื่อเพิ่มรสชาติใช่ไหมคะ
อ่าหลังจากนั้นเนาะเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ เราก็ใช้อาวุธลับก็คือตะกร้อมือนะครับ อ่ะนะฮะตอนนี้ก็เราอาจจะเห็นว่ามันเป็นเม็ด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 นิดหน่อยนะครับก็พอเราคนไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะต้องมีการพักแป้งเขาเอาไว้ด้วยเพราะว่าแป้งเนี่ยก็คือมันเป็นของแห้งเนาะมันจะต้องอ่าพักไว้ให้เขาเนี่ยดูดซึมน้ำเข้าไปให้เต็มที่เพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยมันพองตัวได้ดีเวลาเราเอาไปทอดเวลาเขาเจอความร้อนอ่าจากน้ำมันเดือดๆเนี่ยเขาจะได้ขึ้นพออ่าพองกรอบได้ดีกว่าการที่เราผสมปุ๊บแล้วเราใช้เลย
อืม
นะครับเนียนไหมฮะ
เนียนมากเลยค่ะ
เนียนกริบเลย
ใช่แล้ว
นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับการที่เราจริงๆแป้งอันนี้เนี่ยก็คือไม่ได้จำกัดว่าเราจะใช้ชุบทอดแค่ตัวไก่ได้อย่างเดียวเราสามารถเอาไปใช้ชุบทอดอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นหมูทงคัตสึเอยอะไรเอยต่างๆก็สามารถใช้แป้งตัวนี้ได้
อื มโอ้งี้ก็คือแป้งสูตรนี้ก็คือสามารถทำได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะต่อ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
อืม
อ่ะนะฮะประมาณนี้เราก็จะได้แป้งแล้วเดี๋ยวเราต้องพักแป้งเขาไว้ก่อนนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยนำเขามาใช้กันนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาทำตัวซอสเกาหลีกันเริ่มจากน้ำมันนะคะ
น้ำมันจริงๆเราใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้เนาะจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้หรือว่าจะเป็นอ่าน้ำมันรำข้าวก็จะดีเนาะ
ใช่ ต่อไปนะคะเราจะผัดตัวกระเทียมนะคะ กับขิง
ใช่นะครับ
ผัดไปพร้อมกันได้เลยนะคะ
ผัดให้เขาหอมให้เขาขึ้นสีเหลืองนิดนึงนะครับแล้วเราก็ค่อยใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไป ใช่อันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้กลิ่นคุณพี่ได้กลิ่นหรือเปล่า
อ่า เป็นการทดสอบ ได้กลิ่นค่ะเป็นการทดสอบนะคะว่าแบบว่า
ได้กลิ่นหรือเปล่าถ้าคุณพี่ไม่ได้กลิ่นคุณพี่ต้องไปตรวจแล้วนะ สุ่มเสี่ยงมาก
ไม่ถ้าเราทำกับข้าวทุกวันนี้เราจะอ้วนเพราะว่าเราชิมหรือเปล่านะ
อันนี้ก็ไม่แน่
เราก็ชิมทุกวันเลยเพราะว่าเรา test
เราก็ต้องชิมทุกวันใช
test ตลอด่ว่าเออได้กลิ่นนะคะวันนี้ยังได้กลิ่นอยู
ใช่่ อ่าตอนนี้กระเทียมก็เริ่มเริ่มเหลืองแล้วนิดนึง่เนาะเดี๋ยวเราก็จะผัดให้เขาเหลืองกว่านี้อีกนิดนึง
ใช
เรามาพูดกันถึงโคชูจังกันดีกว่าเต็ม
ได้
โคชูจังก็คือถ้าเปรียบกับบ้านเราก็จะอารมณ์เหมือนอ่ะเหมือนพริกแกงเนาะเหมือนเป็นเพสเป็นพริกแกงที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นตัวที่เพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มสีสันเพิ่มกลิ่นความอโรมาต่างๆให้กับแกงของเขาเนาะ
อื ม ก็เหมือนพริกแกงบ้านเราเนาะเพ่ราะว่าโคชูจังนี่ก็มีหลายแบบหลายสีใช่ไหมคะแต่
ใช ถูกต้องมีหลายแบบหลายความเผ็ด
วันนี้ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นกล่องสีแดงเนาะ
ใช่ก็จะเป็นรสชาติความเผ็ดแบบกลางๆหน่อยสำหรับคนที่แบบไม่ทานเผ็ดหรือว่าทานเผ็ดมากเนี่ยก็ก็จะได้ทานด้วยกันได้ด้วยนะครับไม่เผ็ดจนเกินไป
ใช่ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะใส่ตัวโคชูจังลงไป
ใช่ ครับ โกจูจังก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเป็นอารมณ์เหมือนเป็นคือพริกแกงเป็นน้ำพริกเผาอะไรประมาณนี้ทำนองนี้
ใช่ ประมาณน้ำพริกเผาพริกแกง
ใช่
ลักษณะเขาจะมีความข้นนะคะเราในสูตรเราก็จะมีน้ำเปล่าเนาะเดี๋ยวเราผัดให้เขาสุกนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวใส่น้ำเปล่าลงไปช่วย
เราต้องผัดให้เขาแยกตัวออกจากกันก่อนด้วยเนาะ
ใช่
อารมณ์เหมือนเวลาเราทำแกงเผ็ด
ใช่
บ้านเรา
ที่เราใส่กะทิใส่อะไรลงไปอ่ย่างนี้
ใช
แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ
อืมกลิ่นหอมมา ก หอมหวนรันจวนใจมากเลยคุณพี่
จะ อดใจรออีกนิดเดียว นี่พอเขาเริ่มเดือดนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสกันด้วยมิรินเนาะแล้วก็โชยุ
อ่าเดี๋ยวเราลดไฟลงนิดนึง
นี่เดี๋ยวเราปรุงรสด้วยมิรินนะคะ
อ่าพอเดือดแล้วเราก็ใส่โชยุต่อลงไปได้เลย
อ่าโชยุจ้า นี่ถ้าใครไม่ทานเค็มก็สามารถลดปริมาณของโชยุลงได้นะคะ
แล้วถ้าไม่มีโชยุใช้อะไรแทนได้
อ๋อซีอิ๊วค่ะ ไม่ซีซีอิ๊วก็
ก็ก็ซีอิ๊วนั่นแหละถ้าไม่มีซีอิ๊วก็ต้องซีอิ๊ว
ก็ซีอิ๊ว
เพราะจริงๆโชยุก็คือมันก็จะเป็นอ่าเหมือนซีอิ๊วขาวแต่ว่าเขาก็จะมีการกระบวนการหมักในรูปแบบของเขาเพื่อให้มันได้กลิ่นที่เป็นกลิ่นเฉพาะของเขาออกมาเขาก็เลยจะมีความความหอมมากกว่าแล้วก็มีรสชาติความเข้มข้นของโปรตีนจากถั่วเหลืองมากกว่าด้วย
ใช่ ใช่ที่ต่าง ใช่ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากการหมักแบบว่าซีอิ๊วขาวของบ้านเราเนาะ
ใช่ ทั่วๆไป
ต่อไปนะคะคือตอนนี้เราได้ซอสแล้วแล้วเราจะทำให้ตัวซอสของเราเนี่ยเหนียว
แล้วก็มีความขึ้นเงาด้วยนะครับเราก็จะใช้เป็น
ใช่
corn syrup นะครับหรือว่าน้ำเชื่อมข้าวโพดของเรานั่นเอง
ใช่
ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่มีเราสามารถใช้เป็น เป็นแบะแซนะครับหรือว่ากลูโคสไซรัปก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความขึ้นเงาเวลานำไปเคลือบชิ้นไก่ที่เราทอดมาแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเงา
อืมแล้วก็ความกรอบนี่จะช่วยไหมคะความกรอบ
ความกรอบตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เขาเนี่ยมีความกรอบเหมือนประมาณว่ากรอบนอกนุ่มในดีกว่าใช้คำนี้
อืมแล้วก็ซอสเนี่ยจะเป็นติดกับอ่าตัวแป้งทอดได้ดีเนาะ
ใช่ ครับแล้วก็เคี่ยวให้เขาเดือดเลย แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะกรองเอาแต่ซอสออกนะครับ
อืมเราจะไม่นำกระเทียมกับขิงเพราะว่าเราได้รสชาติไปแล้วเนาะ
ใช่
ต่อไปนะคะ ตอนนี้เราทำซอสเสร็จแล้วเนาะแล้วเราก็จะ
ใช่แล้วก็แป้งเสร็จแล้วด้วยนะครับแป้งเราก็พักได้ที่พอดีเดี๋ยวต่อไป
ขั้นตอนต่อไปก็ทอด
เริ่มทอดกันเลยดีกว่าได้นะครับป้าย
อันดับแรกก็เดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไปในหม้อก่อนนะคะ น้ำมันที่เราใช้นะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ
ขอเสียงมาอีกทีน้ำมันอะไรนะ
น้ำมันปาล์ม
ปาล์มลอลิงไม่ใช่หรอน้ำมันพาล์ม
ปาล์ม
พาล์ม
ปาล์ม
อ่านะครับก็ตอนนี้เราก็ยังไม่มีสปอนเซอร์น้ำมันเนาะถ้าสปอนเซอร์ท่านไหนเนี่ยอยากจะเป็น
ค่ะ ผู้อนุเคราะห์ของเราให้มีคลิปถ่ายเนี่ยต่อต่อไปในอนาค่ตเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ
ผู้อนุเคราะห์ให้เราก็ ใช ใช่ด้านล่างนี้เลยนะครับเอ๊ะหรือด้านบนด้านบนหรือเปล่าเออมุมไหนเอ่ยอ๋อโอเค
ตรงไหนซ้าย ได้หมดเลยค่ะ ติดต่อมาเลยค่ะ
อ่านะคะเดี๋ยวเราก็จะตั้งน้ำมันนะครับให้ร้อนอยู่ที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนาะเราก็จะใช้เครื่องมืออีกหนึ่งตัวในการวัดเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์นะคะเราอาจจะใช้วิธีการสังเกตด้วยสายตาก็ได้อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิยังอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศาอยู่นะครับจะเห็นว่ามันก็จะยังมีเป็นเหมือนเป็นคลื่นนะฮะอยู่ก้นหม้อของเราอยู่แต่เพราะว่าน้ำมันอุณหภูมิเขาได้ที่แล้วเนี่ยฟองอากาศของเขาแล้วก็ตัวคลื่นตรงนี้เนี่ยเขาก็จะหายไปก็จะเห็นเป็นจางๆนั้นแสดงว่าน้ำมันเราเริ่มร้อนได้ที่แล้วเราอาจจะใช้วิธีการลองหยดแป้งลงไปดูอีกสักทีนึงถ้าเกิดว่าแป้งเนี่ยฟูขึ้นมาไม่ได้ร้อนจมลงไปอยู่ที่ก้นหม้อเนี่ยก็แสดงว่าน้ำมันก็เริ่มร้อนได้ที่แล้วถ้าเป็นหม้อทอดและน้ำมันเนี่ยเราอาจจะต้องมีการทอดเพื่อให้แป้งเนี่ยเขาสุกในระดับหนึ่งก่อนให้เขาเซ็ตตัวก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาเข้าหม้อทอดและน้ำมันเพื่อเป็นการรีดเอาน้ำมันออกลีนเอาน้ำมันเขาออกก็จะ
อื ม
ได้สุขภาพมากขึ้นด้วยตรงนั้นเข้าไป
อ๋อหรือว่าหรือว่าถ้าใครไม่แบบว่าไม่คลุกแป้งใช้เป็นไก่ไก่เลยแล้วก็ค่อยมาคลุกซอสเฉยๆก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่ชอบแป้งแต่ว่าอันนั้นก็คือเราอาจจะต้องอ่า
อาจจะไม่กรอบนอกนุ่มใน
อาจจะไม่กรอบนอกนุ่มในใช่แต่ว่า
เหมือนสูตรที่เราทำวันนี้นั่นเอง
ถูกต้องก็คือวันนี้แหละถ้าเราคลุกแป้งก็จะมีความแบบกรุบกรุบกรอบกรอบนิดนึงเวลาเราทานเข้าไปกัดก็จะมีความแบบครันชี่นิดนึงด้วยเนาะ
โอ้โหครันชี่ ได้
อ่ะตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสององศาหนึ่งร้อยสามองศาเซลเซียสนะคะเดี๋ยวเรารอทิ้งไว้สักแป๊บนึงก่อน
เราเอาไก่ลองใส่เลยไหมคะ
ได้จ้าคุณพี่
ไก่ใส่ลงไปในแป้งก่อนไหมนำไก่นะคะใส่ลงไปในแป้งของที่เราเตรียมไว้นะคะ เราอาจจะเริ่มสักทีละแบบว่า ห้าหกชิ้นก่อนเนาะค่อยๆลองทอดดูก่อน คลุกเคล้าให้ ให้ไก่เนี่ยทั่วแป้งนะคะ
แป้งเก็บไว้ใช้ในวันต่อๆไปได้แป้งเขาก็จะ
อื ม
ไม่เสียเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าแป้งของเราเนี่ยส่วนผสมเราไม่ได้มีส่วนที่เป็น
อ๋อที่จะทำให้เสียได
ของสดเลยใช่ไข่เราก็ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งเนี่ยมันก็สามารถเก็บไว้ได้นานเนาะ
้ อื
อ่ะเห็นไหมฮะพอตอนนี้อุณหภูมิน้ำมันของเราอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาแล้วสังเกตไหมคะว่าลายที่เป็นคลื่นที่อยู่ก้นหม้อเนี่ยก็จะจางๆก็จะไม่ค่อยมีแล้วเนาะก็แสดงว่าน้ำมันของเราเนี่ยร้อนได้ที่แล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มคุณพี่ลองหยดแป้งดูลงไปสักหยดหนึ่งดูก่อนไหมฮะว่าแป้งเนี่ยพอถ้าเกิดน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเป็นประมาณไหน
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะแหมเขาจะลอยตัวขึ้นมา
อ่าเห็นไหมฮะเขาจะลอยใช่แบบนี้นี่คือแสดงว่าน้ำมันของเราเนี่ยได้ที่แล้วนั่นเองนะครับ ใส่ลงไปเลย
เนี่ยเราก็ไม่ต้องวางให้เขาใกล้กันเนาะเดี๋ยวเขาติดกันเป็นแพ เรากระจายกระจายไปก่อน
ใช่แล้วก็ ใช่นะฮะกระจายกระจายเขาออกไปนิดนึง เราจะใช้เวลาในการทอดนะฮะวันนี้เราจะทอดแบบ Double Deep Fry นะครับหรือว่าทอดแบบสองครั้งนั่นเองนะฮะครั้งแรกเราจะทอดใช้ระยะเวลาประมาณเจ็ด เจ็ดนาทีนะฮะเพื่อให้ สุกเนี่ยไก่ความสุกเนี่ยไปจนถึงข้างในเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
อ๋อแล้วอีกรอบนึง
เราก็จะทอดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาขึ้นสีเท่านั้นเองวิธีนี้จะเป็นวิธีการทอดไก่ที่ทำให้ไก่เนี่ยสุกไปจนถึงข้างในเลยนะฮะไม่มีส่วนที่เป็นเลือดแดงๆเหลืออยู่เหลืออยู่เลยนะฮะ
เอาอย่างนี้ไก่เจ็ดนาทีเราต้องรอไก่เจ็ดนาทีแล้วเราจะทำอะไร
ใช่ ทำอะไรดีนะ
ไม่แยกย้ายกันไป
เดี๋ยวเราค่อยมาดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมากันใหม่
อ่ะโอเคได้
ไปไปครับ
ได้หรือยังได้หรือยังได้หรือยัง
ได้แล้วตอนนี้อีกห้า สี่ สาม สองได้
เอาขึ้นเลยค่ะ
อ่านะครับตอนนี้ไก่ทอดของเราสีก็จะยังไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือสุกแน่นอนแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทอดชุดใหม่ลงไปอีกสักครั้งหนึ่ง
อ๋อแล้วก็เราค่อยมาทำเป็น
ใช่ ค่อยนำตัวนี้ลงไปทอดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ
อื ม
สีอาจจะยังดูไม่สวยเนาะตอนนี้สีอาจจะยังดูแบบว่ายังขาวๆอยู่ยังไม่ได้สีเป็นแบบ golden brown ดีเนาะ golden brown นะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนให้เขาสะเด็ดน้ำมันเนาะพักไว้สักแป๊บหนึ่ง
อือหือ golden brown แล้วเดี๋ยวทอดอีกชุดหนึ่งลงไปเลยเนาะ
ใช่ นะครับ ก็ในระหว่างนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมน้ำมันไว้สำหรับทอดชุดที่สองกันต่อเลยเนาะชุดแรกเราก็จะพักเอาไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวเราทอดชุดที่สองลงไปกันต่อเลย
ได้เลยค่ะต่อไป
นะครับก็เหมือนเดิมเราก็ทอดเจ็ดนาทีเหมือนเดิมระหว่างนี้เราก็ไป
แล้วเราจะไปไหนล่ะทีเนี้ยเมื่อกี้เหรอ
ก็เหมือนเดิมเราก็ไปเดินเล่นแถวๆนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ
อ๋อเราก็ไปเดินเล่นเรื่อยๆก่อน ได้ลงแล้วนะคะ
อ่าลงไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราจับเวลาเจ็ดนาที
อันนี้จับตั้งแต่ชิ้นลงชิ้นแรกหรือชิ้นสุด
ใช่เราก็เริ่มจับตั้งแต่ชิ้นแรกที่ลงไปเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นหม้อไซส์ประมาณนี้เนี่ยเราจะลงได้ไม่เกินประมาณสักห้าหกชิ้นเนี่ยก็น่าจะเริ่มเต็มหม้อแล้วเพราะถ้าเกิดว่าเราลงเยอะเกินไปกว่านั้นเนี่ยมันจะทำให้ไก่เนี่ยติดกันเป็นแพเลย
อ๋อ ใช่แล้วก็ความความความสุกเนี่ยก็จะไม่ได้เนาะเพราะว่าปริมาณเยอะใช่
ถูกต้องเพราะว่าอุณหภูมิมันจะไม่ถึงใช่นะฮะแล้วก็ เวลามันก็จะถั่วเฉลี่ยกันพอดีเนี่ยตอนนี้คุณพี่ลงไปเนี่ยประมาณ ห้าหก ชิ้นเนี่ยตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณ สามสิบ วินาทีเอง
โอ้สามสิบวินาที
ใช่เห็นไหมก็
ฉันต้องแข่งแข่งกับเวลาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เชฟคะคุณเหลือเวลาไม่มากแล้วนะคะ
อ๋อถึงหมดเวลาแล้วค่ะต้องจัดจานแล้วนะคะ ไปค่ะ
อ่านะครับก็
จับเวลาเจ็ดนาทีค่ะ
ใช่แล้วก็จับเวลาไว้เจ็ดนาทีนะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันเหมือนเดิมอีกทีหนึ่งนะครับไปค่ะคุณพี่ไป
ไป เอาอีกแล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะคะ
เลิศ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 
เลิศมากอ่านนะฮะตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นก่อนเนาะดูสี
อ๋อยังขาวอยู่แต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงอันนี้คือเราทำให้สุกเนาะแต่เดี๋ยวเราจะทำให้กรอบเขาด้วยการที่เราต้องเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไหม
นะฮะยังขาวอยู่ ใช่ ใช้อุณหภูมิเท่าเดิมฮะเพราะว่าตอนนี้คืออย่างที่บอกว่าไก่เราสุกอยู่แล้วเนาะเราก็จะเพิ่มอ่าระยะเวลาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับจากตอนแรกเนี่ยห้านาทีเราก็จะต่อไปอีกประมาณอ่ะจากตอนแรกเจ็ดนาทีเราก็จะต่อไปอีกห้านาทีเนาะเพื่อเอาแค่สีของเขาขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณพี่ช่วยนิดนึง
ต้องเพิ่ม อ๋อ
โอเคนะฮะสีก็จะยังดูไม่สวยยังไม่เป็นโกลเด้นบราวน์เท่าไหร่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราพักเอาไว้สักแป๊บนึงก่อน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำไก่นะครับ ชุดแรกที่เราทอดลงไปเนี่ยไปทอดครั้งที่สองนะครับครั้งนี้เนี่ยเราจะทอดประมาณสักห้านาทีนะฮะให้พอเขาขึ้นเป็นสีเหลืองทองหรือว่าสีโกลเด้นบราวน์ของเรานั่นเองนะครับโดยที่
แต่ครั้งนี้ไม่ต้องเราไม่ต้องไปไหนแล้วเราเรารอเลย
ใช่เพราะว่านี่เราแค่เอาสีเขาเฉยๆเพราะว่าก็ไม่รู้จะไปไหนแล้ว นะฮะ
เดินวนไปวนมาแล้ว
วนไปวนมาวนแล้ววนอีกอยู่นี่เนาะก็ประมาณสักห้านาทีนะฮะเดี๋ยวเราตักขึ้นแล้วเราก็จะมาคลุกกับตัวซอสที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ
คลุกกับซอส
อ่านะฮะตอนนี้ก็ประมาณห้านาทีแล้วนะครับสีไก่ของเราก็จะสวยแบบนี้เลยนะฮะเป็นสีโกลเด้นบราวน์เลยเดี๋ยวให้คุณพี่ช่วยนิดนึง นะฮะก็จะ
โอ้สีน่าทานกว่าตอนแรก
สีสันดูหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพักน้ำมันเอาไว้ก่อนนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคลุกกับตัวซอสกันนะครับซอสที่เราทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาคลุกกับตัวไก่กันนะครับ
ใช่ เดี๋ยวต่อไประหว่างที่รอไก่อีกชุดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรา
ใช่เดี๋ยวเราจะนำไก่ชุดแรกที่ได้เมื่อกี้นี้นะฮะมาคลุกซอสกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวมาทาซอส ได้เลยค่ะขอไก่หน่อยจ้า
ได้จ้ากิซินี่จ้า
โอ้ยเอามาเลยจ้ามาเลยเยอะๆเลยจ้า
ได้จ้า
ว้าย
อะไรอะอะไรอะ
มันกระเด็น
เกิดอะไรขึ้นอะไรอะ
มาค่ะ นี่นะคะซอสของเรานะคะ
อ่าแล้วก็จะคลุกซอสเลย เราจะใช้เป็นแปรงเนาะที่ช่วยในการปัดซอส เพราะว่ามันจะทำให้สามารถเคลือบชิ้นไก่ได้ทั่วถึงกว่า
เดี๋ยวเริ่มแรกเดี๋ยวเราใส่สักประมาณ
สัก
สองช้อนก่อนแล้วกันเนาะสองช้อน
ใช่สักสอง สองช้อนก่อนก็ได้
แล้วก็คอยปาดอย่างนี้ เพื่อให้ซอสเนี่ยเขาทั่วถึงทั้งชิ้น แล้วกัดไปก็จะแบบโอ้ยจุยซี่มาก แต่ว่ายังมีความกรุบกรอบอยู่
ใช่จะ ใช่ crunchy and juicy
จ้า ถ้าตรงไหนที่แบบยังไม่โดนยังไม่แบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่ทั่วเนาะ
ใช่เติมซอสได
เราก็เติมได้นิดหน่อยอย่างเงี้ย
้ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อยใช่
น้อยอร่อยน้อย ถ้าไม่ใส่เลย
ก็ไม่อร่อยเลยไม่วันนี้ไก่เราเทคนิคขั้นเทพในการทอด
บาบอ ไม่อร่อยได้ยังไงเดี๋ยวเรานะคะ
ใช่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
เราต้องกัดให้คุณผู้ชมทางบ้านดูด้วยเนาะว่าแบบ โอ้ยมันเกินจะบรรยายจริงๆสูตรนี้เนี่ย
ใช่
เหมือนได้ไปเรียนมาจากคนเกาหลีแท้
ใช่เลย อ่าตอนนี้ไก่อันนี้ก็จะได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนเนาะ
ๆโอ้ยน่าจะดีมากเลยอ่ะ
หมายถึงใครคะหน้าตาดี
ก็ต้องเป็นไก่ไหม
ทำไมต้องเป็นไก่อ่ะที่ยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็ไก่ไง
ไก่ยืนเหรอคุณพี่
เออว่ะเนาะ
เห็นไหม อ่านะฮะแล้วก็จะเอา
อันนี้ได้อีกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะเอาขึ้นจากน้ำมันก่อน
โอ้ยหน้าตาดีมากเลยค่ะ
คือตอนนี้คือเละเทะไปหมดแล้วค่ะ ความน้ำมันใด
ต้องระวังนะคะอันนี้
ๆใช่ ชึบ อ่านะฮะแล้วก็คลุกเคล้านะคะให้ซอสเนี่ยเข้ากันสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่คลุกต่อเนาะเดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวผมก็จะมาจัดจานสวยๆกันนะครับอ่ะผมขออนุญาต นะฮะจัดจานสวยๆก่อน เราก็จะมีของตกแต่งสักเล็กน้อยนะคะด้วยพาสเลย์
หืม
เพิ่มความกรุบกริบนิดหนึ่งนะฮะ
แต่จริงๆถ้าโรยงาก็สวยไปอีกแบบเนาะ
ใช่จริงๆเนี้ยถ้าโรยเห็นไหม
แล้วจะดีขึ้นมาเลยแบบว่า
ก็จะดูหน้าตาดีขึ้น
เสร็จแล้วนะคะเมนู่ไก่ทอดสไตล์เกาหลี
อ่าใช ไก่ทอดสไตล์เกาหลีของเรานะครับก็เสร็จแล้วหน้าตาสวยงามนะฮะ
ใช่แล้วก็แบบดูยังมีความแบบกรอบอยู่เลยทั้งที่แบบเราคลุก่ซอสไปแล้ว
ใช ถูกต้อง
นั่นเป็นอาจจะเป็นคุณสมบัติของแป้งที่เราใช้แป้งสองชนิดผสมกัน
ถูกต้อง ใช่นะครับ
เดี๋ยวต่อไปเราถึงขั้นตอนของการถ่ายให้ดูเลยว่าแบบว่ามันกรอบ
texture เป็นแบบไหนใช่ความกรอบเป็นยังไง
ใช่แล้วไก่ข้างในเนี่ยแบบ สุกพอดีไม่แบบแข็งกระด้างแน่นอนไปค่ะไปไปถ่ายกัน
ถูกต้อง ใช่ครับ อ่านะครับก็เสร็จแล้วเนาะสำหรับเมนูไก่ทอดสไตล์เกาหลีของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามา
ใช่ ค่ะ
ให้ดูดีกว่าว่าเนื้อสัมผัสหรือว่า
มัน
texture ที่เราทำเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ใช่ มันจะกรุบกรอบขนาดไหนมาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ
ใช่ อือหือได้ยินเสียงถึงความกรอบนะฮะแล้วก็ไก่ข้างในก็สุกนะครับ
ใช่ สุกแล้วก็ยังมีความแบบว่า
ชุ่มฉ่ำจุยซี่ใช
ชุ่มฉ่ำอยู่ไม่แห้งนะคะแล้วแป้งก็คือกรอบเวอร์คือแค่ฟังจากเสียงเนี่ยยังไม่ทันได้กินเลยนะ
่ ก็สัมผัสได้ถึงความกรอบแล้วประหนึ่งว่าเราได้เคี้ยวเองอยู่ในปากตอนน่
ใช
ี้
อืมนี่ ค่ะค่ะส่วนของสำหรับวันนี้ก็
อ่าโอเคก็ ใช่สำเร็จแล้วนะครับสำหรับตัวไก่ทอดเกาหลีของเรานะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่
ที่เข้ามาดูคลิปเราเนาะ
ใช่แล้วก็
อาจจะแบบว่าสร้างบรรยากาศให้แบบว่าชีวิตมันคลึกครื้นขึ้นอะไรอย่างนี้บ้าง
ใช่ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็วันนี้เราต้องขอบคุณ
ขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ที่กำลังจะเข้าเรานะคะ
จากกำลังจะเข้า ใช่นะครับก็
กด เข้ามาเลยติดต่อเข้ามานะคะในที่เบอร์โทรศัพท์นะคะตรงไหนที่ขึ้นตรงไหน
ใช่ตอนนี้ขึ้นอยู่ตรงไหนเอ่ยกล้องคะขึ้นอยู่ตรงไหนเอ่ย
นะคะก็
อ๋อโอเค
ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็ท่านใดที่ลองไปทำนะคะอาจจะแบบมีคอมเมนต์หรือส่งมาให้เราดูนะคะว่าทุกท่านเนี่ยทำตามเราแล้วแบบเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เป็นยังไงบ้างจะส่งการบ้านก็สามารถส่งเข้ามาใน Facebook Fanpage ของเราได้นะครับแล้วก็นะครับก็สำหรับท่านไหนนะฮะที่อยากจะรู้นะครับวิธีการทำอาหารในรูปแบบต่างๆนะครับว่าเรามีสอนหลักสูตรอะไรบ้างนะครับก็ติดตามนะครับในเพจ
ได้
Matichon Academy ของเราก็ได้นะครับ
Academy นะคะ หรือว่า YouTube นะคะ
ใช่ในช่อง มติชนอคาเดมี่นะครับใช้ชื่อเดียวกัน
เหมือนกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนะคะเผื่อว่าเราจะได้มีเมนูเผื่อมีเมนูต่อไปในอนาคตเนี่ยก็จะได้เห็นแบบว่าเป็นแบบว่าอันดับต้นๆเลยนะคะ
ครับผม ใช่ ใช่เลยครับผมก็วันนี้ขอบคุณเนาะเดี๋ยวเราก็เสียขอเวลาตรงนี้ไปทานไก่ตรงนี้กันก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไป ค่ะ ค่ะ